มื้อนี้นะคะเฮากะมาลงแปลงสามไร่แปลงแรกของตำบลคลองขามนะคะโคกหนองนา พช อันนี้จะเป็นพื้นที่ก่อน ลงขุดนะคะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้จะใช้แบบมาตรฐานหนึ่งต่อสามค่ะ มาดูกันนะคะว่าระหว่างทำจะเป็นยังไง ไปค่ะพี่พวง ตอนนี้เข้าไปอยู่ระหว่างดำเนินการแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ ขุดสาแรกเสร็จแล้วค่ะเป็นอะไรคะพี่พวง
อ่าตอนนี้กำลังปรับปรับแต่งตะพักอ่านาดินที่จะเป็นโคกค่ะ เพราะว่าสาเฮาเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วยังได้การปรับแต่งตะพักแรกนี่ลงไปอ่าเมตรห้าสิบค่ะ ส่วนตะพักที่สองสามเมตรยี่สิบห้าค่ะ และตะพักที่สามสามเมตรยี่สิบห้าความลึกแปดเมตร อัตราส่วนหนึ่งต่อสามดินเหนียวค่ะ อันนี้คือบ่อแรกของเฮาค่ะ อ่า ไปเบิ่งเลยค่ะ สวยงามมาก สวย
พี่พวง เดี๋ยวน้องจะพาไปมึงตอนดำเนินการเสร็จแล้ว อันนี้เป็นสระแปลงแรกของสามไร่ของตำบลคลองสามเรา ไปเลยค่ะ
จ้า